คุณทัศน์ครับ คือผมอยากได้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สักเครื่องเลยครับ แล้วว่าแต่จะเอาเครื่องไหนเทเลติก ผมยังไม่รู้นะผมจะเอาโทรศัพท์ แท็บเล็ตหรือว่าผมจะเอาโน้ตบุ๊กนี่ดี เอาโน้ตบุ๊กเลยก็ได้นะเทเลติกอยู่นานดี ผมเอา iPad แล้วกัน โอเค iPad นะลุงครับ iPad ที่เท่าไหร่ เอามาให้ลุงดูสิเพราะลุงไม่เห็นว่ายี่ห้ออะไรอ่ะหยิบเลยครับ สวัสดีครับคุณลุงไม่ทราบว่าไอ้ยี่ห้อนี้ราคาเท่าไหร่ ฉันว่านะราคาประมาณ อุ้ย มีเสียงหัวเราะไฟดับ เฮ้ย โอ้ คุณลุงหายไปไหน ลุงเอ็มเราหายไปไหน โอ้เพื่อเดี๋ยวนะ โว้ โอ้ย ตอนนี้ไฟดับ นี่คือห้องส่วนบุคคล โอเค แล้วไงต่อ โอเค เปิดไฟ อ่ะ โอเค ไฟมาแล้วครับ อุ้ย แล้วเดี๋ยวนะมันที่ส่วนบุคคลแล้วทำไมเราถึงเข้าได้ เฮ้ย ดูสิท่อมันเปิด ชนติกเราลองเข้าไปสำรวจดูไหมผมคิดว่าก็ดีนะเผื่อบางที อาจจะมีโทรศัพท์ยี่ห้อทองคำเข้าไปดูกันเลย เราโลดทุกอย่างทุกคน โอ้แล้วเขากดด้วย โอ้นี่ไงโทรศัพท์อีกหนึ่งเครื่อง เดี๋ยวซื้อทีเดียวดีกว่าเทเลติกแล้วค่อยไปจ่ายเขาทีเดียว แล้วว่าแต่พี่ทัศน์จะพอเพย์หรือว่าทูมันเล็ตครับแกจ่ายเองครับ ไม่เลี้ยงครับจ่ายเอง เอานี่ไง เรามาเจอทางแล้ว แต่ผมว่าทางมันแปลกๆนะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมชื่อท้าช่องเกมนะครับอยู่ตรงนั้นมาสวัสดีเนาะพาเทเลติกมาที่ร้านขายโทรศัพท์เว้ยวู้ฮู้ สนุกเหมือนว่าคนขายร้านนี้จะแปลกๆไปนะทุกคนมีอะไรน่าสงสัย อยู่ๆแล้วก็อยู่ๆไฟก็ดับแล้วเราก็ข้ามท่อมอยู่ที่นี่ ที่นี่เหมือนจะเป็นหลังร้านนะ ลองกระโดดไปดูนะครับท่อปริศนาที่ไม่รู้ว่ามันจากไหนกระโดดลง อ่ะโอเค ว้ายพ้นจริงมันกระโดดสั้นไป อุ้ยนี่มันท่อข้างล่างลวงเปล่าถ้าเราปีนเราต้องตกได้ตายแน่ๆเลย อุ้ย แล้วว่าแต่เรามาอยู่นี่ได้ไง ห้อง storage ไปเลย โอ้ ดูเหมือนว่าห้องมันกำลังไฟดับอยู่นะทุกคนคือไฟดับโคตรสว่างอะ เราต้องเปิดไฟก่อนดูสิว่ามืดขนาดนี้ถ้าสว่างจะขนาดไหนโอ้สว่าง สว่างกับมืดแทบไม่ได้ต่างอะไรกันเลย พัสดุที่มีกุญแจ กุญแจไอโฟนหรือเปล่า อ้าว ว้าว ตัวอะไรตามผมวะน้าว้าทางเตือนว้า อะไรวะเนี่ยหนีมันทันละ ทางนี้ทางนี้ ไปไหนวะเนี่ยทางตันแล้วเลย ว้า โอ๊ยทางไปทางนี้ไปทางนี้ แล้วก็ทางนี้ต้องเลี้ยวซ้ายปะใช่ใช่ใช่ทางนี้ แล้วก็เลี้ยวทางนี้ คงจะไม่ตันอีกใช่ไหมทางนี้ ไม่ใช่ เอ๊ะหรือว่าใช่ ใช่ใช่ใช่ มีลูกศรสีแดง มีคนที่เคยมาหนีก่อนหน้านี้ ตามขีดเอาไว้นะทุกคน ทางนี้ทางนี้ โว้โหเสียวเหลือเกิน ทำไมอยู่มันก็เหมือนเป็นระบบอัตโนมัติอยู่ๆก็ขึ้นมา ว้าวเอ้ามันไปแล้วอ๋อตู้ผิดมันทีเฮ้ยแกทำอะไรฉันเหมือนเมื่อกี้เป็นหน้าตาเหมือนคนขายมากเลยทุกคนอย่าบอกว่าคนขายกลายเป็นบ้า ไม่นะผมรีบหนีก่อนดีกว่าจะได้ไปแจ้งตำรวจ นี่มันร้านขายคอมพิวเตอร์เถื่อนทำไมมันหลอนขนาดนี้
หายตัว
ทำไมเขาเหมือนสร้างมาให้เราหนีเหมือนคุกอีกแล้ว วู้ฮู้ผ่านแล้วแล้วมีท่อปริศนาอีกแล้ว เนี่ยผมอยากรู้ว่าควันมาจากไหน นี่มันอะไรกันเนี่ย แล้วนี่ก็เป็นท่อไต่ขึ้นไปตกใจหมดโอเค ไปเลยพวก โอ้ตรงนู้นมีหนามสุดน่ากลัว ว้า ตกลงไปในเหวลึก เอา เมื่อกี้มันเป็นสีดำอยู่เลยไม่ใช่หรอ อ่ะ เอาจะดำหรือเดี๋ยวนะจะดำหรือขาว โอเคผ่านแล้วโอ้นี่มันหนามแทง ว้ายอีกแล้วก็ไม่เห็น ไป ได้แล้ววู้ฮู้ มันน่ากลัวอย่างเงี้ย โอ้ข้างบนมีสัญญาณไฟฉุกเฉิน ข้างบนจะเจออะไรอีก ไปดูกัน โอ้เป็นทางหนีไฟหรือเปล่าเหมือนทางหนีไฟแล้วทุกคนครับ เป็นบันไดขึ้นไม้เรากระโดดแบบนี้โอ้เดี๋ยวนะทางสไลด์เหรือ วู้ฮู้ ว้าว ไป โอ้ยกว่าจะผ่านโอ้ข้างล่าง วู้ เอาเฮ้ย กระโดดแล้วก็ลงมาข้างล่างเก็บ iPad โอเค มันดันเรามันดันเราลงไปข้างล่างวู้ฮู้ ตกตลกหมดเลยว้ายเอา ลืมไปว่ามันเลื่อนโอ้ยเห็นนะเราไปอยู่ตรงนี้มันก็ไม่ลงหัวแล้วเย้กระโดดแบบสบายๆวู้ฮู้แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันมีทริคมาโกงแกเสมอโอ้เนี่ยมันลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ กันเลยดีกว่า รู้สึกว่าลิฟต์นี้มันจะมีดีอะไรอีก เฮ้ยเฮ้ย อะไรนะ What is that เอาเฮ้ ปิดไปแล้ว ไม่นะ มืดอีกแล้ว มาครับพี่ขอขึ้นรถหน่อย มา พี่ปั่นไปสิ เยี่ยมปั่นไปเลยพี่ แบบรถนี้เดี๋ยวนะมันขับเองได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวนะมันเริ่มน่ากลัวแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวจอดก่อนพี่จะลงป้ายนี้ เย้ เราผ่านแล้วเว้ยเราสามารถหนีออกมาจากคุณลุงสุดแสนน่ากลัวได้อีกต่อไปวู้ฮู้ สุดยอดไปเลยนะครับคุณแทนรถติกเจ๋งมากเลยในที่สุดเราก็สามารถหนีจากคุณลุงใจร้ายได้แล้วแล้ว iPad ต้อง9เครื่องเดียวไปทำอะไรครับคุณ Thad เอาไปขายต่อนะสิ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่คุณจะมาคลิปใหม่ในช่องเรานะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ